ฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษแบบง่ายๆสำหรับคำสั่งและการขอร้อง บทนี้ครูจะพาพวกเราสั่งด้วยกริยา เราจะพูดให้แบบห้วนๆสั้นๆ โดยไม่มีคำว่า please ก็ได้ แต่ระวังนะครับ คำพูดแบบนี้เราใช้กับเพื่อน หรือเราเป็นผู้บังคับบัญชา พูดกับผู้ใต้บังคับบัญชา การสื่อสารทั่วไป ครูยังอยากให้พวกเรามีคำว่า please อยู่ โปรด รบกวน กรุณา จะทำให้คำพูดของเราดูละมุน ดูมีความสละสลวย และก็มีมารยาทมากขึ้นครับ จงสุขกับสิ่งรอบตัว Enjoy things around. จงสุขใจกับโอกาสนี้ Appreciate with this opportunity. จงขอโทษเมื่อทำผิด Apologize when wrong. จงมีน้ำใจ Be kind. จงตรงต่อเวลา Be on time. เงียบๆด้วย Be quiet. จงให้ความเคารพ Be respectful. แปรงฟันด้วย Brush your teeth. ปิดหน้าต่าง Close the window. มานี่สิ Come here. อย่ายอมแพ้ Don't give up. อย่าวิ่ง Don't run. อย่าตะโกน Don't shout. อย่าสัมผัส Don't touch. ขอให้สนุกกับวันของคุณ Enjoy your day.
ลองดูสิ Give it a try. เอาอันนั้นมาให้ฉัน Give me that. ไปที่นั่น Go there. ขอให้สนุกนะ Have fun. ช่วยฉันด้วย Help me. ตั้งใจฟัง Listen carefully. ลดระดับเสียงลง Lower the volume. เปิดประตู Open the door. ส่งเกลือมา Pass the salt. ส่งกุญแจมา Pass the key. จงใส่ใจด้วย Pay attention. นั่งลง Sit down. ยกมือขึ้น Raise your hand. อ่านหนังสือ Read the book. ผ่อนคลายและก็หายใจ Relax and breathe. พูดคำว่าขอบคุณ Say thank you. พูดคำว่าฝันดี Say good night. แบ่งกับคนอื่นๆนะ Share with others. ยิ้มบ่อยๆ Smile often. พูดเบาๆ Speak softly. ยืนตัวให้ตรง Stand up straight. นั่งลง Take a seat.
คิดก่อนที่คุณจะพูด Think before you speak. ปิดไฟ Turn off the lights. เปิดทีวี Turn on the TV. ใช้มารยาทของคุณ Use your manners. รอให้ถึงทีของคุณ Wait for your turn. ล้างมือให้สะอาด Wash your hands. เขียนชื่อของคุณ Write your name. มองมาที่ฉัน Look at me. หลับตาลง Close your eyes. เดินขึ้นมาที่นี่ Walk up here. เห็นไหมครับ ขัดประโยคคำสั่ง ประโยคขอร้อง คล้ายกับภาษาไทยเราเป๊ะเลย ก็คือพูดด้วยกริยา กริยาที่เราพูดก็เป็นกริยาง่ายๆ ที่พวกเราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวัน คุณครูสอนเราแล้วตั้งแต่ประถมแล้วก็มัธยม เพราะฉะนั้นทุกคนต้องกล้าใช้นะครับ เข้ามาที่นี่แล้ว Please get in. ออกไป Go out. ยืนขึ้น Stand up. ยืนขึ้นด้วยครับ Stand up please. นั่งลงด้วยครับ Sit down please. เชิญนั่งครับ Take a seat please. คำว่า please จะทำให้คำพูดของเรามันดูซอฟต์ขึ้นแค่นั้นเองก็คือฟังดูมีมารยาท เราก็พยายามใช้ให้เหมาะกับบริบท ประโยคคำสั่ง ขอร้องจะเป็นคำพูดที่ง่ายที่สุดที่ครูอยากให้พวกเรากล้าฝึกก่อน นำคำศัพท์นั้นมาต่อเรียงกัน แล้วก็พูดออกไปเพื่อสร้างความมั่นใจ และก็ให้พวกเราได้รู้ว่าจริงๆแล้วประโยคภาษาอังกฤษเรียงคำจากหน้าไปหลังคล้ายภาษาไทยเราเลย บ๊ายบายครับ